เขามีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะ โอ้รุดฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเพลี้ยแป้งนี่ถือว่าดื้อมากๆนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรแบบง่ายๆนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพลี้ยนะคะเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อนค่ะกระเจิงทั้งสวนนะคะด้วยสิ่งนี้เลยค่ะสูตรนี้5 บาทนะคะไล่แมลงกันได้ทั้งสวนนะคะพืชผักเขียวงามโตเร็วทันใจนะคะแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างนะคะปรับปรุงสภาพดินได้เป็นอย่างดีค่ะเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเรามาดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
สูตรนี้ 5 บาทไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะบำรุงพืชผักได้เป็นอย่างดีนะคะเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆนะคะวัสดุอุปกรณ์หลักของเราครั้งนี้นะคะก็เป็นกาแฟเลยนะคะเพื่อนๆจ๋ากาแฟซองนี้นะคะ5 บาทนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน
เป็น
B สูงเร่งรากได้เป็นอย่างดีค่ะเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆนะคะดอกเยอะดอกตึมดอกเหนียวนะคะไม่หลุดร่วงง่ายนะคะด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเครื่องดื่มชูกำลังขวดนี้นะคะประกอบไปด้วยน้ำตาลซูโครสและยังมีทอรีนนะคะถึง1,000
สูง อ้วน ในเครื่อง
มิลลิกรัมค่ะทอรีนนี่ก็จะทำให้พืชของเรานะคะสดชื่นอายุยืนยาวค่ะไม่แก่ง่ายค่ะให้ผลผลิตได้ยาวนานค่ะทอรีนกันเลยนะคะในกาแฟนะคะจะมีไนโตรเจนสูงนะคะเร่งดอกเร่งเขียวนะคะพืชงามกันแบบง่ายๆจ้าน้ำยาล้างจานนะคะและอันดับต่อไปนี่ก็คือน้ำซาวข้าวกันเลยนะคะน้ำซาวข้าวก็คือน้ำที่เราหุงข้าวทุกวันในช่วงเช้าค่ะล้างให้สะอาดค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ซาวมาเลยค่ะเพื่อนๆก็จะได้น้ำซาวข้าวอย่างนี้เลยค่ะเป็นวิตามินที่บำรุงพืชผักได้เป็นอย่างดีค่ะเร่งเขียวโตเร็วทันใจเร่งเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆนะคะ
อา เป็น เป็นฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะจ๊ะ
ต่อไปค่ะเป็นขวดนะคะกรวยจ้ามาเริ่มทำด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนท่านไหนไม่มีน้ำซาวข้าวนะคะไม่ต้องใช้ได้เช่นกันนะคะนี่กาแฟมาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นกาแฟดำนะคะเป็นกากกาแฟกาแฟซองสีเขียวสีแดงได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ เพื่อนใส่กาแฟลงไปเลยค่ะกาแฟมีไนโตรเจนสูงค่ะเพื่อนๆค่ะเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังที่มีวิตามิน B และมีทอรีนสูงค่ะเพื่อนๆนี่เลยค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยนะคะ1ขวดนะคะเร่งรากดอกเยอะดอกตึมนะคะฟื้นฟูต้นไม้นะคะที่เหลืองๆโทรมๆนะคะที่โดนมดหนอนแมลงไปกัดนะฟื้นฟูให้มาเขียวโตเร็วทันใจค่ะด้วยขวดนี้เลยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ1ขวดค่ะเพื่อนๆค่ะเลยใส่สิ่งนี้เลยนะคะน้ำยาล้างจานนะคะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงไล่เพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งเราใส่ลงไปนะคะ1ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆนี่ไม่ต้องหมักนะจ๊ะทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีค่ะเพื่อนๆทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงนะคะครบจบในสูตรเดียวเลยค่ะของทุกอย่างนะคะมีอยู่ในครัวกันอยู่แล้วค่ะตักเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ใส่ขวดไว้เลย ใส่ขวดก็เก็บไว้ใช้เวลาอื่นได้เลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสูตรนี้นะคะ เป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงค่ะเพื่อนๆครบในสูตรเดียวเลยค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามาดูวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะมากๆค่ะแม่ก้อยขอสูตรไล่แมลงแบบปลอดภัยนะคะ แต่เห็นผลมากๆค่ะ นี่ไม่ต้องไปไกลค่ะมะนาวของแม่ก้อยนี่เจอหนอนผีเสื้อเขามาไข่ไว้ค่ะ นี่โอ้โห เนี่ยดูตะมุตะมิน่ารักความสามารถค่ะนี่ดู กัดใบมะนาวของเพื่อนเนี่ยแหวกแล้วก็อย่าปล่อยไว้ค่ะเพื่อนๆจ๋าจัดการเลย สูตรไล่แมลงแบบปลอดภัยค่ะ เห็นผลมากฉีดพ่นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นไปโดนที่ตัวหนอนตัวแมลงตัวเพี้ยนะคะหนอนเพี้ยเขาไม่สามารถฟักเป็นตัวค่ะเพื่อนๆบนใบใต้ใบค่ะบนหอมนะคะ แต่แมลงไม่ชอบจ้ากาแฟเลยค่ะนี่ให้เพื่อนๆดูซะก่อนต้นฤาษีของแม่ก้อยสวยสวยแม่ก้อยมายืนดู เอ๊ะทำไมต้นฤาษีของแม่ก้อยมีอาการใบด่างๆนะคะ โอ้นี่คือเพลี้ยดำค่ะเพื่อนๆโอ้โหแม่ก้อยว่าแล้วทำไมสีซีดๆคือเพลี้ยดำเนี่ยเขาจะมาดูดกินนะคะน้ำเลี้ยงต้นไม้พืชผักของเพื่อนๆค่ะ ยอดก็จะหงิกจะหดจะเหี่ยวเนี่ยแข็งๆอย่างนี้เลยโอ้ดูเราเจอสาเหตุแล้วค่ะเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้ค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าพ่นเลย บนใบใต้ใบค่ะเพื่อนๆจ๋าทุกจุดเลย เห็นผลไหมคะแม่ก้อยคะเพื่อนๆรูปเลยค่ะโอ้รูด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  นี่ค่ะเพื่อนๆดูเพื่อนเกษตรหลายท่านนะคะ ถามแม่ก้อยเข้ามานะคะแม่ก้อยคะฟักแฟงของหนูค่ะ แตงโมของหนูค่ะ ตอนแรกก็ใบงามงามค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ หงิกนะคะ แล้วก็มีเหมือนอาการใบไม่ไหม้ใบกรอบๆค่ะเพื่อนๆเจอเพี้ยไฟลายแดงแล้วนะคะเพื่อนๆเพื่อนก็ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ แก้อาการใบเหลืองใบจุดใบด่างใบไหม้นะคะ ต้นแตงโมต้นฟักของเพื่อนจ้าเจอเพี้ยไฟลายแดงค่ะ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะฉีดพ่นนะคะ2 วันเลยนะคะ ในช่วงที่เขาระบาดนะคะ เพื่อนๆจ๋าเห็นมียอดอย่างนี้นะคะ เพื่อนเด็ดยอดได้เลยนะคะนี่ให้อาหารนะคะ เข้าไปเลี้ยงนะคะ ที่ลำต้นกิ่งก้านใบนะคะ เพื่อนๆต้นจะได้แข็งแรงนะคะ เพื่อนๆเด็ดยอดได้เลยค่ะเพื่อนๆผลจะได้สมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆเขือของหนูค่ะแม่ก้อยตอนนี้แย่แล้วมีอาการโทรมๆใบหงิกใบหดใบสลดนะคะ ใบไม่กลางค่ะ เราเจอค่ะเพี้ยไฟแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โหเพี้ยอ่อนค่ะ เพี้ยอ่อนแล้วก็แมงวีขาวค่ะเพื่อนๆจ๋าศัตรูตัวสำคัญของมะเขือเลยไล่เพี้ยอ่อนเพี้ยไฟลายแดงเพี้ยแป้งค่ะฉีดพ่นเลยบนใบใต้ใบนะใต้ใบสำคัญมากๆเพื่อนๆเขาชอบมาซุกอยู่ใต้ใบแหละเขาว่าเราไม่เห็นน่ะเขาก็จัดการเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆนี่จากสวยๆเนาะเริ่มโทรมแล้วเนี่ยยอดขาวๆด่างๆเนี่ยเจอเพี้ยไฟแล้วก็แมงหวี่ขาวเช่นกันค่ะยังเจอมดดำด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆบนใบใต้ใบนะคะเก็บรายละเอียดให้หมดเลยค่ะเพื่อนๆต้นไหนงามแล้วสวยแล้วนะคะ ใช้ได้เช่นกันค่ะเคลค่ะเพื่อนๆโอ้โห ต้นนี้งามมากๆแต่แม่ก้อยเห็นแวบๆเห็นคุณมดแวบๆนี่อยู่ที่ใบเคลของแม่ก้อยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆพ่น สูตรที่เป็นน้ำหมักกาแฟสูตรนี้นะคะ สามารถนะคะเร่งการออกดอกของกุหลาบได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆเร่งการแตกใบแตกยอดได้ด้วยค่ะกุหลาบนี่อยากให้ออกดอกดีๆนะคะเพื่อนๆต้องไล่เพี้ยไฟนะคะ เวลาที่เหมาะสมนะคะ ในการไล่เพี้ยไฟนะคะ เราก็ไล่ช่วง3 โมงเช้า4 โมงเช้าค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยช่วงนั้นอากาศร้อนๆอ่ะเพี้ยไฟก็จะบินออกมาค่ะเพื่อนๆกระตุ้นการออกดอกนะคะ ดอกเยอะดอกตึมค่ะเพื่อนๆ โอ้โห มดที่อยู่ในดินมดที่อยู่ในกระถางค่ะ ยกลังนะคะ ขนกองทัพเข้ามาค่ะเพื่อนๆโอ้โหกองทัพยิ่งใหญ่มานำพานะคะ เชื้อโรคนะคะ เข้าสู่ต้นไม้ของเรานะคะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าไล่มดดำมดแดงมดคันไฟค่ะเพื่อนๆจ๋าตามทางค่ะเพื่อนๆโอ้โหจะไปไหนกันคะทุกคน ฉีดพ่นนะคะไล่อย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โหเพื่อนๆดู โอ้มดคันไฟนะเพื่อนๆตัวใหญ่มากแม่ก้อยขอบอก นี่ ที่พื้นค่ะโอ้ที่พื้นนี่ยิ่งเห็นผลงานชัดค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้โหไปกันหมดเลย แต่ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่เพื่อนๆ ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อหน้าต่อตาเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรไล่แมลงแบบปลอดภัยนะคะ แต่สำหรับมดแมลงค่ะเห็นผลขั้นเด็ดขาดค่ะเพื่อนๆจ๋าปลอดภัยต่อผู้ใช้นะคะดู มดเริ่มเมาแล้วเพื่อนๆ เจอกาแฟเข้าไปเพื่อนๆที่ปลูกต้นไม้พืชผักเยอะๆนะคะเราก็ใช้ดังอัตราส่วนนะคะดังต่อไปนี้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าต่อถังฉีดพ่นนะคะขนาด10 ลิตรใส่นะคะน้ำหมักกาแฟสูตรพิเศษลงไปนะคะแก้วนะคะเพื่อนๆจ๋าอยู่ที่นะคะ100 มลค่ะครึ่งแก้วใบนี้ค่ะเพื่อนๆ100 มลต่อน้ำ10 ถึง 20 ลิตรนะคะได้เลยนะคะ เร่งเขียวเร่งดอกตึมโตเร็วทันใจเร่งดอกเร่งผลกันแบบง่ายๆแถมยังไล่แมลงได้ด้วยค่ะยาล้างจานนะคะเราใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ1 ช้อนเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้เลยค่ะเพื่อนๆจ้ามีแก้วก็ใช้แก้วเลยค่ะเพื่อนๆนี่ไม้ดอกไม้ประดับนะคะสีสวยดอกเยอะดอกตึมค่ะเพื่อนๆราดรดเลยนี่ต้นพริกก็เช่นกันค่ะเพื่อนๆราดรดเลยนะคะเร่งดอกเร่งผลนะคะแก้อาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะปลูกไม้ดอกไม่ประสบความสำเร็จนะคะแม่ก็จะบอกว่าปุ๋ยที่มีส่วนผสมของกาแฟค่ะเห็นผลมากๆค่ะเพื่อนๆราดรดเลย อยากให้ผลดกสวยนะคะไม่มีมดดำมดแดงมากวนค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย อยากให้พริกดกๆนะคะติดดอกออกผลดีค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะฉีดพ่นทุก 2-3 วันนะคะป้องกันพริกเน่าได้เป็นอย่างดีค่ะเพื่อนๆพริกเขียวสวยผิวมันเงาค่ะโอ้มะเขือตัวนี้ไม่ค่อยงามงามค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เห็นมีมดแวบๆค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย เพื่อนกะเพราค่ะเพื่อนๆโอ้ฝนตกสลับนะคะดูเพี้ยดำเขาอาละวาดจริงๆแม่ก็บอกแล้วกะเพราเนี่ยอย่าปล่อยไว้ค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า สูตรไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย นี่ ดูเลยโอ้รุดนี่เพื่อนๆอย่างนี้เลยโอ้โหนี่ศูนย์รวมมดเลย ดูเพื่อนๆเขาไปเรียกกันมานี่ยอดอ่อนๆเนี่ยพวกมดแมลงเขารู้ค่ะเขาจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงเนาะไม่ได้มาเปล่ากับขนเพี้ยอ่อนเพี้ยแป้งขึ้นมาด้วยค่ะเพื่อนๆผีเสื้อก็มาด้วยแหละแหล่งรวมมิตรเลยฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โห ฉีดปุ๊บเห็นผลปั๊บเลยค่ะเพื่อนๆโอ้เกลี้ยงเลยโอ้ทุกคนดอกสวรสแม่ก้อยบานสวยมากๆเลยแต่แม่ก้อยเห็นมีคุณมดนะคะเพื่อนจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้ได้เลยนะคะ ฉีดพ่นโชยๆนะคะ จะไม่ฉีดแรงๆนะคะเราเรียกว่าฉีดแบบโชยๆค่ะเพื่อน ไล่มดแมลงที่มากัดดอกของเพื่อนๆค่ะเพื่อน โอ้ไปเลยค่ะเพื่อนๆไม่เหลือค่ะคุณมด โอ้ดอกสับปะรดแม่ก้อยงามมาก โอ้ทุกคนเพียแป้งเพื่อนๆแป้งค่ะนี่เพื่อนๆจ๋าเขามากัดกินนะคะใบมะละกอของแม่ก้อยเพื่อนๆเยอะมากเพื่อนๆโอ้โห ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆอย่าปล่อยไว้นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่มีมะละกอกินนะเพื่อนดูโอ้ทุกจุดกันอย่างนี้เลย โอ้โหโอ้โหตาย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  โอ้ยมีเยอะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้เพียแป้งนี่ถือว่าดื้อมากๆนะมีสารเคลือบตัวเขาอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมจากขาวๆนี่ใสๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเขามีตัวผู้ตัวเมียด้วยนะโอ้รู้ง่ายอ่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเคยเอาน้ำมาฉีดเพียแป้งไหมฉีดก็ไม่ออกนะ <laughs> เราเปิดน้ำแรงๆนี่เธอไม่ออกนะเพื่อนๆโอ้ ใช้สูตรนี้นะคะฉีดนำร่องเลยค่ะเพื่อนๆน่ะตรงนี้ก็ เนี่ยเหนียวนะเพื่อนๆโอ้ โอ้ รุดโอ้เห็นผลมาก ทำไม่ใช้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหทุกคนพริกแม่ก้อยดกมากๆติดดอกดีผลก็สวยนะคะเพื่อนๆโอ้ดกจังเลยแต่บางจุดนะคะยังมีอาการใบหงิกๆนะทุกคนนี่แล้วก็มาใช้สูตรเด็ดสูตรนี้เลยค่ะเร่งดอกเร่งผลนะคะผลดกสวยนะเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู ไม่มีว่าเน่านะเพื่อนๆนะไม่มีอาการเป็นกุ้งแห้งนะคะเพื่อนๆ ฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะ คนปลูกก็ชื่นใจนะคะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นสูตรนี้เลย โชยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นผลชัดนะคะฉีดพ่นโดนดอกได้ค่ะเพื่อนๆก็คือเทคนิคอย่างนี้แหละฉีดโชยๆค่ะเพื่อนๆแก้อาการพริกใบหงิกใบงอใบหดใบสลดใบเหลืองใบด่างนะคะทุกคนฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ฉีดพ่นนะคะเป็นปุ๋ยทางใบไปแล้วนะคะเราก็ราดรดค่ะเป็นปุ๋ยทางดินค่ะเพื่อนๆง่ายอย่างนี้เลยนะคะ ปุ๋ยทางดินแล้วก็ปุ๋ยทางใบนะคะต้นไม้พืชผักของเพื่อนจะได้งามนะคะติดดอกออกผลทันใจค่ะเพื่อนๆ ติดดอกดีนะคะดอกไม่แห้งหลุดร่วงง่ายจ้า
ค่ะแม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยนะคะ จนจบคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ เห็นมดเห็นหนอนเห็นเพี้ยนะคะ ไม่ยากนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะ